หกราศีมีดีมาบอกกันในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในหกราศีนี้เรามาตรวจดูซิว่า ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนมีนาคม ไปหาเดือนเมษายนนี้ในหกราศีจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรจะได้เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเมื่อดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีรวมถึงในเรื่องของโชคลาภความรักและในด้านของการเงินการงานในช่วงนี้เรามาตรวจดูกันว่ามีราศีอะไรกันบ้าง ราศีที่หกนั้นก็ต้องเป็นราศีกรกฎท่านใด ที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในเรื่องของการงานเรามาดูกันก่อนว่าภายในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรการงานของท่านนั้นถือว่าจะทำอะไรให้ท่านระวังในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎจะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านจะคิดลงทุนอะไรในช่วงของเดือนมีนาคมต้นๆเดือนนี้อาจจะมีการขาดทุนหรือว่าอาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังทำอะไรในช่วงนี้จะไม่เหมาะกับการลงทุนอย่างมากๆการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าการที่จะออกไปหางานทำในช่วงนี้ท่านจะยังไม่พร้อมหรือว่าดวงของท่านยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรในช่วงของเดือนนี้ท่านระมัดระวังอาจจะมีงานเสียหรือว่าอาจจะทำแล้วทำให้ตัวของท่านนั้นด้อยโอกาสลงไปได้อาจจะมีคนคอยที่ร่วมทำงานอยู่ด้วยกันนั้นคอยจ้องจับผิดท่านเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของการทำงานในช่วงของเดือนมีนาต้นๆนี้นั้นชาวราศีกรกฎจะหยิบจับทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังการเข้าใจผิดและอีกอย่างหนึ่งการเข้าใจในเรื่องของการทำงานอาจจะไม่ลงตัวกันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในเรื่องของการงานนั้นในท่านระวังในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองเรามาดูกันก่อนว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้การเงินการทองท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องจ่ายสิ่งของที่จำเป็นหรือของใช้ในครัวเรือนหรือในครอบครัวของท่านบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีของที่เก่าและมีของที่ชำรุชำรุดผุพังอันนี้ท่านก็อาจจะต้องฟักเงินจ่ายไปซื้อหรือว่าไปทำให้ดีเกิดขึ้นในช่วงนี้และบางคนถ้าหากว่าอยู่กัน เป็นครอบครัวท่านระวังไว้อาจจะมีคนบางคนนำเรื่องนำราวอะไรเข้ามาหาท่านให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของต้นต้นเดือนมีนาคมนี้แต่มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนมีนาเมษาติดต่อกันนั้นสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎรวมถึงในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ งานการก็จะมีเข้ามาหาท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ต่อมาเรามาดูราศีที่ห้าอยู่ในอันดับที่ห้านั่นก็คือราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นเราก็จัดให้ท่านอยู่ในอันดับที่ห้าการเงินการทองการงานในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการงานนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามา งานเก่าๆที่ท่านทำก็ยัง ค้างค้างอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็ทำได้มีคนคอยช่วยเหลือท่านมีคนให้การสนับสนุนท่านชาวราศีสิงห์นั้นในเรื่องของการทำงานจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของเดือนมีนานี้ในเรื่องของการงานนั้นจะมีงานหนักๆเข้ามาหาท่านหรืองานใหญ่ๆในช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนในเรื่องของการงานนั้นจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่พอไปถึงในช่วงของเดือนเมษายนการงานของท่านก็จะเบาบางลงไปบ้างงานที่ท่านทำนั้นก็จะดีจะมีชื่อเสียงท่านทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความราบรื่นเรามาดูในด้านของการเงินการทองของชาวราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือนมีนาคมนี้การเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมได้เสมอการเงินการทองนั้นจะมีไม่ขาดมือเปรียบเสมือนว่าท่านมีงานดีก็จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือนมีนาคมติดต่อกับเดือนเมษายน ต่อมาเรามาดูอันดับที่สี่นั่นก็คือราศีกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนมีนาเมษายนนี้ก่อนถึงสงกรานต์ให้ท่านเข้ามาตรวจดูดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีกันนั้นก็ถือว่าอยู่อันดับที่สี่ในเรื่องของการเงินการเงินนั้นท่านจะมีพร้อมทำท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านเคยลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายเข้าไว้ ในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการค้าขายนั้นท่านก็จะมีเงินมีทองหมุนเข้ามาท่านเป็นกอบเป็นกำท่านหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองท่านเคยลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้น มาในช่วงนี้ก็จะมีเงินปันผลหรือว่าเงินกำไรได้แบ่งกันในช่วงนี้ถือว่าการเงินนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จงานเก่า งานเก่าๆที่ค้างค้างนั้นก็จะมีอยู่แต่จะมีงานใหม่ๆเสริมเข้ามาอีกในช่วงนี้ท่านก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยก็ถือว่าท่านเหนื่อยก็คุ้มค่าท่านจะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาจุนเจือครอบครัวของท่านอีกต่างหากก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็มีชาวราศีกันนั้นจะอยู่เย็นเป็นสุขในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ท่านนึกคิดอะไรท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จจะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้นต่อมาอันดับที่สามนั่นก็คือราศีตุลชาวราศีตุลนั้นก็ถือว่าจัดอันดับได้อยู่ที่สามในเรื่องของโชคลาภท่านจะมีโชคในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ท่านหยิบจับอะไรย่อมจะเป็นเงินเป็นทองโชคลาภนั้นจะเข้ามาเกยท่านจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านอาจจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็มีถือว่าดวงของท่านชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือนมีนานี้จะหาราศีอะไรมาเปรียบเทียบก็ยากชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีโอกาสมีโชคมีลาภอย่างมากการงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วยในช่วงนี้จะมีคนให้การสนับสนุนและจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกชาวราศีตุลนั้นนับว่าเป็นโอกาสทองของท่านการงานดีการเงินดีโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ถ้าหากว่าใครเขาหยิบเขายืมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรในเรื่องของการเงินการทองเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ชาวราศีตุลนั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินหรือชีวิตรอบตัว อันดับที่สองนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการคบคนท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้น ท่านจะคบใครไม่ว่าจะคบเพื่อนหรือว่าจะคบคนที่เข้ามาร่วมทำงานก็อย่าไว้ใจเขาถ้าหากว่าเราไว้ใจแล้วเราไม่รู้ใจเขาเราเพียงแต่รู้หน้าอาจจะทำให้ตัวเรานั้นต้องเสียผลงานหรือว่ามาร่วมทำงานกับเราจะทำให้งานนั้นเสียหรือว่าอาจจะงานไม่เดินเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้แต่ในเรื่องของการเงินนั้นก็ถือว่าดีท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยแต่ในช่วงของเดือนนี้ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากในช่วงนี้บางครั้งบางคราวถ้าก็ท่านเป็นเป็นเจ้านายเขาก็จะมีลูกน้องมาเบิกกันอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะต้องมีเงินติดกระเป๋าเขาไว้เพราะว่ารายจ่ายของท่านนั้นมีอยู่เรื่อยบางครั้งบางคราวนั้นอาจจะต้องจ่ายเกี่ยวเกี่ยวกับในเรื่องของใช้ของสอยในบ้านหรือว่าในครัวเรือนเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนั้นต้องพกเงินอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดี ต่อมาอันดับที่หนึ่งของเดือนนี้นั่นก็คือราศีธนู ในช่วงนี้จะมีงานให้ท่านทำอยู่เรื่อยๆชาวราศีธนูก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งของจำนวนหกราศีในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ในเรื่องของการงานท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยท่านอาจจะต้องออกพเนจรออกไปทำงานนอกสถานที่ไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายบางครั้งบางคราวก็ไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินด้วยในช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเท่าไรนักแต่งานของท่านก็ดำเนินไปได้ด้วยดีท่านไปเจอเจอผู้คนอีกมากมายบางคนออกนอกพื้นที่หรืออาจจะไปต่างจังหวัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานส่วนตัวของท่านงานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีทำแล้วมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากชาวราศีธนูในเรื่องของการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีงานทำอยู่ตลอดในช่วงนี้ไม่ว่าจะลงทุนอะไรหรือว่าท่านจะค้าขายไม่ว่าจะขายของทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ก็ถือว่าท่านจะขายดิบขายดีดวงของท่านนั้นจะมากับในการค้าขายเสียส่วนมากในช่วงนี้การเงินการทองจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านหยิบจับอะไรทำอะไร ในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองจะมีคนคอยช่วยอีกต่างหากจะมีคนคอยสนับสนุนท่านและมีคนให้กำลังใจท่านอีกมากมายรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็ให้ความร่วมมือกันอย่างที่เรียกว่าท่วมท้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูทุกท่านนั้นจะมีโชคมีลาภในช่วงของเดือนมีนาเมษาตลอดไปในช่วงนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันต่อไปก็เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี